แม่
ธ คุณพระพุทธอ่ะเดี๋ยวนี่ของหนูอยู่ตรงนี้
แม่ของพลอยอยู่ไหน
คุณพระพุทธ
ของพี่อยู่ไหน
เอาพูดก่อนเดี๋ยวจะไม่ได้ลอยนะ
เพชรอยู่นี่ เราจะไม่ได้ลอยพูดก่อนพูดก่อนน้องเพชรพูดด้วย
เดี๋ยวจะไม่ได้ คุณพระพุทธ
ของ ของพ่ออยู่ไหน
พระธรรม
ของพ่อ
พระสงฆ์
พ่อโจ
พระแม่คงคา
ของค่ะ
เทวดาที่อยู่ในน้ำ
ของแม่ ของไป
ขอให้น้องเพชรน้องพลอย
ขอเล่นนั่นนั่นคอย
สุขภาพแข็งแรง
สุขภาพแข็ง
ภาพแข็ง แรง
สมองดี
ขอของดี
เรียนหนังสือเก่งๆมีอนาคตที่สดใส
ที่ดีชื่อดังเก่ง ชื่อสดใส
สาธุ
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 สาธ
สาธุ
ุ อ่าลอยเลยลูก ลอยเลย อันนี้ของหนู ของใครของมันนะ
นะนะยายจะลอยนะ
อันนั้นนะคะอันเล็กๆแบบของหนูอ่ะ
อ่าอ่าหนู
นี่ของยายนะอ้าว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 
อ้าวลอยลอยไปได้ไหมเอาไหว้ก่อน หนูไหว้ก่อน ไหว้ก่อนสาธ
อะไรสาธุ
สาธุ
ุอ่ะอ่ะปล่อยเลย
ค่ะ
อ่ะหนูจับ
สาธุ ที่ไหนมีน้ำที่นั่นมีเทวดาน้ำ
เราจะทีวีวันนะ
อ่
ว้า
เออ
า
โอ้ ไปแล้ว
ของแม่ ของแม่ไปแล้วเหรอ
โอ้โห เราลอยกระทง
เอาเอาควักน้ำควักน้ำอ่าควักน้ำ
อ้อนบอยู่พอนี่
เออแต่แง้วหายเนาะ
นะ
มันหนักใช่ไหม
เอาปูออกซะ
มันหนักมีเออ เอาบอบอบอต้องร้อยพอเอาไว้จังสิแล้ว
เอาไว้แค่ไหน
เดี๋ยวตั้งไว้
เราจะไปอยู่ไป
เทียนดับเลยอ่ะ ของใครเทียนดับอ่ะ
เฮ้ย ของใครอ่ะ
เห็นไหม
เฮ้ยเหลือแต่ของยายคนเดียวอ่ะ เหลือแต่ของยายคนเดียวเลย
เอ้า
เอาเอาไว้อีกสาธุกราบกราบลงสามครั้งกราบอ่านั้นถอยหลังเข้ามากราบกราบก่อน
น่ะ ครับ
กราบก่อน
กับนี้กับนี้
เดี๋ยวจะได้ลอยอีกอ่า
เอา เอาคุณไม่เป็นแบบนี้อ่ะ
เออ
<laughs>
อย่าเอาชุบอามีนี่นะ
อ่า
เอาชุบเพนนะไม่เอา
อ่าอ่า
ฮะ
ไม่เอานะ
อืม
ค่ะ
ไม่เอาชุบไปหายไปแล้ว
อ๋ออันอันอันนี้ลอยไม่ได้ลูกมันหนัก
หายไปแล้วเหรอ
มันหนักลอยไม่ได้แม่ลองเอาวางแล้ววางไม่ได้เลยมันหนัก
หนูวางได้ไหมมันไม่มันไม่จมค่ะหนูหนูวางเลยค่ะหนูวางเลยลูกแม่แม่แอนอ่ะให้ลูกวางเลยไม่จมค่ะอ่ะจับลูกไว้นะอ้าวเอาลงเลยลูกเอาวางเลยฮึบวางเลยค่ะไม่จมค่ะแม่เอา
ลอยไปเลยลอยไปเลยลูกลอยไปเลย
เอาไปเลยลูกโอ้พญายากหิวน้ำลูก
ครับ
เอามันก็เป็นอย่างนี้
นี่ไง ธงชาติไทยของใครอ่ะ
ของใครของน้องพลอย
ของ ของแม่
เหรอ
ของแม่
ของพี่แตน
ของแม่ เหรอ
สวยเลย
พี่แตนชุบมันไปแล้ว
เหลือ
ลอยไปหานาอาร์ตเลยนู่นบอกลอยไปหานาอาร์ต
เหลือใครยังไม่ลอยเนี่ย
ลอยไปหานาอาร์ตเลย
มันรีบกลับมาไวๆนะ
อ้า
เออรีบกลับมาไวๆนะ
วไปแล้วรีบกลับมาไวๆ
มันไม่กลับมาแล้วอ่ะ
เอาเงินทองไหลมาเทมานะ
อืม กลับมาไหม
เงินทองไหลมากับสายจ๋า
แต่ มันเป็นแบบนี้นะ
อ๋ออ่าเพื่อนหิวน้ำ เพื่อนก็เลยลงกินก่อนปู่อ่ะ